อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือ Pocco น้องใหม่ของตลาดเป็นตลาดในกลุ่มของรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดเลยมีทั้งแบบ 3 ประตูแล้วก็ 5 ประตู ตอนนี้ผมอยู่กับคุณแอมนะครับ คุณแอมเป็นเจ้าหน้าที่ของทาง Pocco Thailand นะครับ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัว product ของ Pocco ในวันนี้
ค่ะ
คุณแอมครับรถน่ารักเชียว
รถน่ารักมากค่ะแล้วก็ราคาก็น่ารักมากด้วย
300,000ไม่ถึง 400,000 บาท
ไม่ถึงค่ะต้องบอกก่อนว่าเรามี2โมเดลก็คือเป็นตัว5ประตูกับ3ประตูแล้วเราก็มี
ครับ
ตรงส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเราก็จะมีความแตกต่างด้วยนะคะ
ในเรื่องของระยะทางใช่ไหมฮะ
ความจุของแบตเตอรี่ เลือกใช่ค่ะในเรื่องของระยะทางเนี่ย Pocco ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่116จนถึงสูงสุดเนี่ย178
กิโลเมตร
ใช่ค่ะตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเลือกเป็นรุ่นไหน
ครับผม อ๋อแต่ว่าในส่วนของตัวที่นั่งเป็นในรูปแบบของ5ที่นั่งอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่า body จะเป็น3ประตูหรือ5 ประตูก็แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ไฟหน้าเป็นไงคุณน้ำมีเสน่ห์เหมือนกันนะครับ
เป็น LED สวยค่ะ <chuckles>
สวยนะฮะเป็นเสน่ห์เลย
ทันสมัยมากคืออย่างที่บอกคือมันเป็นเหมือนแฟชั่นน่ะค่ะ
ครับ ข้างหน้าก็เป็นที่ชาร์จใช่ไหมฮะเวลาเรา
ใช่ค่ะข้างหน้าเป็นที่ชาร์จ
เปิดออกมาปุ๊บก็ใช้ตัวซ็อกเก็ตเสียบชาร์จไปได้
ใช่ ได้เลย
ล้อแม็กผมเห็น
ล้อแม็กสองรุ่นเนี่ยก็คือจะแตกต่างอย่างคันเนี้ยที่คุณจุ๊บเห็นเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 14 นิ้ว
14 นิ้ว ครับเป็นลาย
ใช่ค่ะ
5ก้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็น5ประตู
13 13นิ้ว
ยังหายางได้เนาะ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ก็ดีนะครับตรงนี้ราคาไม่แพงสำหรับตัวยางไซส์เล็กๆนะฮะแต่ก็ต้องดูนิดนึงในเรื่องของซีรีส์ที่ให้เหมาะกับรถ
ค่ะ ค่ะ ได้ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้ดูด้านหลังกันนิดนึง
ค่ะ
น่ารักดีฮะ
น่ารักมากค่ะเดี๋ยวแอมเปิดให้
ได้ครับ
ดูค่ะ นี่ค่ะด้านหลัง
เปิดฝามาเลยฮะ
สามารถพับเบาะได้แล้วก็วางของได้ด้วย
โอ้ บอกน่ารักจัง ท่านผู้ชมครับความกระทัดรัดของเขานะฮะแต่ว่าก็เป็นในรูปแบบของ 4-5 ที่นั่งโดยประมาณนั่นแหละแต่ว่าคันนี้ เป็นในรูปแบบของ3ประตูเลยดู อาจจะกระทัดรัดไปนิดนึงคุณแอมข้างในก็แต่งสวยนะ น่ารักเลยฮะตรงจอตรงนี้เขาบอกอะไรบ้างคุณแอมก็เป็น
เขาก็ บอกกิโลใช่ไหมคะบอกแบตเตอรี่ตอนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เหลืออีกกี่กิโลที่เราจะวิ่งได้ต้องแล้วก็เหมือนกับเราจะได้เตรียมชาร์จอะค่ะ
แล้วก็รวมถึงโหมดการขับขี่
ใช่ค่ะ
มี Eco กับ Normal
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวส่วนของวิทยุอะนะคะ
ครับ
ซึ่งเราสามารถใช้บลูทูธต่อได้เลย
ทั้ง Android Auto แล้วก็ตัวของ iOS รองรับทั้ง 2ระบบอยู่แล้วนะฮะ
ได้หมดได้ทั้งสองระบบค่ะใช่
การเชื่อมต่อไฟล์หรืออะไรพวกนี้เนี่ย ยังใช้เป็นในรูปแบบของสายเชื่อมต่อได้อยู่
ในตอนแรกเราอาจจะต้องเสียบเพื่อสแกนมันจะขึ้นว่าให้เราสแกนอะนะคะเราก็สแกนข้อมูลเราลงไปหลังจากนั้นเนี่ยรถก็จะจดจำแล้วก็เป็นข้อมูลของเรา
ครับ เหมือนเป็น memory ในตัว
ใช่ใช่ค่ะ
น่าสนใจแล้วก็น่าลองขับด้วยครับ
ใช่
มีลายไม้มาผสมด้วยนะฮะข้างบนแดงๆสปอร์ตสปอร์ตเนาะ
ใช่
แต่ดูแบบมีลายไม้มีอะไร
ต้องบอกว่าคันนี้เป็นออกแนวสปอร์ตอะค่ะ
ครับด้วยตัวรูปลักษณ์ของตัว body เองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สามประตูท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นราคาจะสูงกว่า
ใช่ค่ะ
เนื่องจากอะไรนะคุณแอม
ต้องบอกว่าด้วยความที่มันรถสปอร์ต
ครับ
ราคาก็เลยจะสูงกว่า
กันนิดหน่อย10,000โดยประมาณก็แล้วแต่ ทางผู้ใช้ว่าจะชอบรูปทรงแบบไหน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ราคาจำหน่าย389กับ399
ค่ะ
ทาง BRG วันนี้ถ้าเกิดไปออกรถแคมเปญส่งเสริมการขายมีอะไรบ้าง
ถ้าอย่างวันนี้เลยอ่ะต้องบอกว่าหลังจากงานนี้ราคาจะปรับขึ้น
ล่ะครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้เลยเนี่ยในตัวโปรโมชั่นเนี่ยเราจะแถม
ครับ
Easy Pass ให้
อืม
เพื่อความสะดวกในการที่ลูกค้าจะต้องขึ้นทางด่วน
อ๋อโอเค
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชม detail อีกนิดนึงในเรื่องของมอเตอร์ กำลังมอเตอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะกิโลวัตต์
ตัว torque ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งตัว
อยู่
torque ทั้งตัว kW ตัวกิโลวัตต์นะฮะ
อยู่ที่29ค่ะ
29 kW ก็ ดูแล้วก็แรงบิดอยู่ที่100เท่าไหร่นะครับ
อยู่ที่110
110 นิวตันเมตรก็เป็นรถที่ใช้งานในเมืองอะนะ
ค่ะ ใช่ใช่
คือจะบอกว่าวิ่งนอกเมืองอาจจะลำบากนี่ผมพูดตรงๆนะครับก็คือเยาวราชสาทรหรืออะไรไลฟ์สไตล์ชีวิตคนเมืองอ่ะ
อยู่ใกล้ๆอะค่ะใกล้ๆรอบๆบ้านหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปส่งลูกที่โรงเรียนหรือว่าทำงานใกล้ๆเพราะว่ารถเนี่ยก็เป็นรถที่กระทัดรัดมากหาที่จอดก็ง่าย
อือฮึ ครับ ครับ ก็เป็นช่วยประหยัดไปด้วย เรื่องที่จอดนี่สำคัญเลยกับในเมืองเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะไม่งั้นรถใหญ่ก็หาที่จอดลำบาก่
ใช
นะครับ
เหมาะสำหรับคนกรุงเทพด้วยต่างจังหวัดด้วยก็เหมาะเพราะว่ามันไปไหนสะดวกสบาย
ครับผมเนี่ยครับ Pocco Thailand กับ Pocco รุ่น MM และรุ่น DD นะครับรถไฟฟ้า 100% บริหารโดย BRG Group น่าสนใจและเป็นหนึ่งดาวเด่นในมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้ครับ